สวัสดีเด็กๆชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งทุกคนอีกครั้งค่ะ วันนี้ครูนิวจะพาเด็กๆไปเรียงคำให้เป็นประโยคอีกเช่นเคยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะครั้งที่แล้ว เด็กๆได้เข้าไปเล่นเกมเรียงคำให้เป็นประโยคของครูนิวไหมคะ สนุกไหมคะ อ่าถ้าเกิดว่าสนุก เดี๋ยวหลังครูนิวจะหาเกมสนุกๆแบบนี้มาให้เด็กๆเล่นอีกนะคะ ใครที่ยังไม่ได้เข้าไปเล่นสามารถเข้าไปเล่นได้นะคะ ส่วนใครที่เล่นไปแล้วก็สามารถเข้าไปเล่นซ้ำได้นะคะ เด็กๆ เพื่อเป็นการทบทวนความรู้ค่ะ เช่นเคยค่ะ วันนี้ก่อนที่เราจะไปเรียนครูนิวจะทบทวนความรู้เรื่องประโยคให้เด็กๆก่อนค่ะประโยคก็คือการนำคำตั้งแต่สองคำขึ้นไปมาเรียงต่อกัน เพื่อให้ทราบว่า ใครทำอะไร ที่ไหน อย่างไร ซึ่งส่วนประกอบของประโยคนะคะ ก็จะประกอบไปด้วย ประธาน กริยา และกรรม เอ เด็กๆสงสัยไหมคะว่า ประธาน กริยา แล้วก็กรรมเนี่ยคืออะไร หนูไม่คุ้นเลยค่ะ ผมไม่คุ้นเลยครับคุณนิว เดี๋ยวครูนิวจะอธิบายให้ฟังนะคะ เราไปเริ่มกันที่ประธานกันก่อนดีกว่าค่ะ สำหรับประธานนะคะก็คือ คน สัตว์ หรือว่าสิ่งของต่างๆก็ได้ ส่วนกริยานะคะ กริยาก็คือการแสดงอาการต่างๆ เช่น เดิน อ่า เป็นกริยาที่แสดงออกมานะคะ เป็นอาการที่แสดงออกมา วิ่ง กระโดด เต้น นั่ง กิน หรืออาจจะเป็นกริยาอื่นๆก็ได้ เช่น นอน ปีน เล่น อะไรแบบนี้เป็นต้นนะคะ เด็กๆ ไปดูกรรมกันดีกว่าค่ะ กรรมก็คือผู้ที่ถูกกระทำนั่นเอง ผู้ที่ถูกกระทำนะคะ ซึ่งผู้ที่ถูกกระทำนั้นก็อาจจะเป็นคน หรือว่าสัตว์ หรือว่าสิ่งของก็ได้ค่ะ ถ้าเด็กๆยังสงสัยนะคะ ครูนิวจะยกตัวอย่างประโยคให้ดู เช่น ประโยคที่หนึ่งนะคะ นั่นก็คือ ต้นกล้าอ่านหนังสือ ในที่นี้ต้นกล้าก็คือชื่อของเด็กผู้ชายคนนี้นะคะ ซึ่งต้นกล้าก็คือคนนั่นเอง ครูนิวบอกว่าเมื่อกี้ประธานสามารถเป็นได้ทั้งคน สัตว์ หรือว่าสิ่งของก็ได้ใช่ไหมคะ ในที่นี้ประธานก็คือต้นกล้า ซึ่งต้นกล้าก็เป็นคนนั่นเอง ส่วนกริยาหรือว่าอาการที่แสดงออกมาก็คือกำลังทำอะไรอยู่คะ อ่านใช่ไหม อ่านอะไรล่ะ อะไรต้นกล้ากำลังอ่านอะไร ถ้าครูนิวพูดว่าต้นกล้าอ่าน เอ ต้นกล้าอ่านอะไรคะ อ่านหนังสือนั่นเอง เพราะฉะนั้นหนังสือในที่นี้ก็ทำหน้าที่เป็นกรรม เพราะว่ากำลังถูกต้นกล้าอ่านอยู่ ดังนั้นประโยคนี้ต้นกล้าก็จะเป็นประธาน ส่วนอ่านเป็นกริยา และหนังสือที่ถูกต้นกล้าอ่านก็เป็นกรรมนั่นเองค่ะ ง่ายใช่ไหมล่ะคะ ไปดูตัวอย่างถัดไปค่ะ ตัวอย่างนะคะ ข้อนี้เขาบอกว่าชาลีตีกลอง เด็กๆลองทายสิคะว่าประธานคืออะไร ในข้อนี้ใครเป็นประธานคะ ใช่แล้วค่ะ ชาลีเป็นประธาน ซึ่งชาลีก็เป็นคนนั่นเอง ชาลีกำลังทำอะไรอยู่คะเด็กๆ อาการที่ชาลีแสดงออกมานั่นคือกำลังทำอะไรอยู่คะ ตี ตี ถ้าครูนิวพูดว่าชาลีตี เด็กๆรู้เรื่องไหม ยังไม่รู้เลยใช่ไหมคะว่าชาลีตีอะไร เพราะฉะนั้นประโยคนี้จึงต้องมีกรรมมารองรับ นั่นก็คือใครคะ ใครที่โดนชาลีตี กลองนั่นเอง ซึ่งกลองก็เป็นสิ่งของใช่ไหมคะ เป็นกรรมที่ถูกชาลีตี ประธานก็คือชาลี กริยาก็คือคำว่าตี และคำว่ากลองก็เป็นกรรมนั่นเองนะคะ ไปดูตัวอย่างข้อถัดไป ตัวอย่างข้อนี้ประธานของเราไม่ใช่คนแล้วแต่กลายเป็นอะไรคะ เป็นสัตว์นั่นเอง ซึ่งนั่นก็คือแมว แมวกำลังทำอะไรคะเด็กๆ กิน กินอะไรคะ ปลา เพราะฉะนั้นประโยคนี้ประธานก็คือแมว ส่วนคำว่ากินคือ กริยา และคำว่าปลาก็คือกรรมนั่นเอง ง่ายใช่ไหมล่ะคะ ทีนี้ครูนิวมีประโยคที่เรียงสลับกันอยู่ เด็กๆช่วยเรียงประโยคให้ครูนิวนะคะ เอาประธานขึ้นมาก่อน ตอนนี้ประโยคของครูนิวคือ ต้นไม้ปีนน้อง เอ๊ะ ต้นไม้จะปีนน้องได้ไหมคะเด็กๆ ไม่ได้นะ ตลกมากเลยนะ ต้นไม้ปีนน้องไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเอาประธานขึ้นมาก่อนค่ะ ให้ใครเป็นประธานคะ น้อง เอ มีประธานแล้วต่อไปต้องมีกริยา กริยาก็คืออาการที่แสดงออกมา ข้อไหนคะ ใช่แล้วค่ะ ปีน น้องกำลังปีน ปีนอะไรล่ะคะ ปีนต้นไม้ เพราะฉะนั้นประธานในข้อนี้ก็คือน้อง ส่วนกริยาก็คือปีน และต้นไม้เป็นกรรมนั่นเอง ง่ายใช่ไหมคะ ไปดูข้อถัดไปค่ะ น้ำดื่มลุง <laughs> น้ำดื่มลุงได้ไหมคะเด็กๆ ไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ช่วยเรียงประโยคให้ครูนิวให้ถูกต้องหน่อยค่ะ เอาประธานขึ้นมาก่อนเลย ประธานในข้อนี้คืออะไรคะ ลุง ลุงทำอะไรคะเด็กๆ อาการที่แสดงออกมานั่นก็คือ ดื่ม ดื่มอะไรคะ ดื่มน้ำนั่นเอง เพราะฉะนั้นลุงเป็นประธาน ดื่มเป็นกริยา แล้วน้ำก็เป็นกรรมนั่นเองค่ะเด็กๆ ง่ายที่สุดเลย ไปดูข้อนี้บ้าง กินสุดากุ้ง เอ๊ะ เป็นประโยคไหมคะ กินสุดากุ้ง ยังไม่เป็นประโยคเลย เพราะฉะนั้นคนเก่งช่วยครูนิว เรียงคำให้เป็นประโยคหน่อยค่ะ อ่า เอาอะไรขึ้นมาก่อนคะ ต้องเอาประธานขึ้นมาก่อนในข้อนี้ ใครเป็นประธานคะเด็กๆ สุดา สุดาทำอะไรคะ สุดากิน กินอะไรใครถูกสุดากินคะ กุ้ง เห็นไหม กุ้งถูกสุดากิน กุ้งเป็นกรรมใช่ไหมคะ เพราะว่าถูกสุดากินนั่นเอง เพราะฉะนั้นสุดาเป็นประธาน กินเป็นกริยา แล้วก็กุ้งถูกกินก็เป็นกรรมนั่นเอง ง่ายใช่ไหมล่ะคะ กลายเป็นประโยคที่ว่าสุดากินกุ้ง แค่นี้เด็กๆก็ทราบแล้วว่าใครกำลังทำอะไรอยู่ อืม ไปดูอีกหนึ่งประโยคค่ะ พับฝนผ้า อะไรคือพับฝนผ้าคะ ถูกไหมคะ ยังไม่ถูกต้อง เพราะฉะนั้นเด็กๆ เรียงประโยคให้ครูนิวใหม่ค่ะ เอาประธานขึ้นมาก่อนเลย นั่นก็คือคำว่า ฝน ฝนในที่นี้ก็คือชื่อคนนั่นเองนะคะ ชื่อฝนนะคะ ต่อไปฝนกำลังทำอะไรคะ พับ พับอะไรล่ะลูก พับผ้านั่นเอง เราก็จะได้ประธานคือคำว่า ฝน ซึ่งในที่นี้เป็นชื่อคนนะคะ ฝนในที่นี้คือชื่อคนนะคะ กำลังทำอะไร กำลังพับ เพราะฉะนั้นพับคือกริยา แล้วก็ผ้าถูกฝนพับใช่ไหม ก็เป็นกรรม แค่นี้ก็จะได้ประโยคที่สมบูรณ์ รู้แล้วว่าใครกำลังทำอะไร ครูนิวมีใบงานให้เด็กๆได้ฝึกฝนกันด้วยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เป็นการนำคำมาเรียงใหม่ให้เป็นประโยคที่สมบูรณ์นะคะ ข้อที่หนึ่งมีคำว่า คอ งู ชู เป็นประโยคหรือยังคะ คองูชู ยังไม่เป็นประโยคนะคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆช่วยครูนิวเรียงให้เป็นประโยคหน่อยค่ะ ใครเอ่ย ใครจะเป็นประธานคะ งู งูเป็นสัตว์ใช่ไหมในที่นี้ งูเป็นประธาน งูกำลังทำอะไรคะเด็กๆ ชู คอ นั่นเอง เพราะฉะนั้นประโยคที่เราเรียงใหม่ก็จะได้เป็นประโยคที่ว่า งู ชู คอ ต่อไปนะคะ ข้อที่สอง ตี อีกา ตา เอ ตี อีกา ตา นี่ยังไม่เป็นประโยคที่ได้ใจความสมบูรณ์เลยค่ะ เด็กๆช่วยสลับนะคะ เรียงประโยคใหม่ให้ครูนิวหน่อยค่ะ ตี อีกา ตา จะได้เป็นประโยคว่าอะไรคะ ตา ตี อีกา เก่งมากเลย โอ้โห ตาโหดมากเลย ตีอีกา นะคะ สงสารอีกามากเลย อีกาก็เป็นกรรมไปเลย เพราะว่าโดนตาตีนะคะ ไปดูข้อถัดไปอีกสองข้อที่เหลือ ง่ายมากๆเลย ครูนิวให้เด็กๆลองฝึกทำเองนะคะ สองข้อเท่านั้น เสร็จแล้วให้ระบายสีให้สวยงาม แล้วก็ถ่ายรูปส่งกลับมาให้คุณครูดูที่ Google Classroom นะคะ เดี๋ยวเราจะได้ทบทวนเรื่องประโยคกันบ่อยๆเลยในช่วงนี้นะ ให้เด็กๆฝึกฝนไว้เยอะๆ จะได้เก่งๆนะคะ สำหรับวันนี้ครูนิวต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ